คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้หัวข้อ สุดโต่งสุดตรีน เอาแล้วไง วานนี้ 28 พฤษภาคม กลุ่มคนเสื้อแดง FC พรรคเพื่อไทย ไปรวมตัวที่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทย ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ยื่นหนังสือเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวออกมาจากการร่วมรัฐบาล ทำไมเป็นงั้นล่ะครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกพรรคอยากให้พรรคที่ตัวเองเลือกเป็นรัฐบาลกันทั้งนั้น มันมีเหตุผลอะไรให้ FC พรรคเพื่อไทยกลุ่มนี้ อยากให้พรรคที่รักไปเป็นฝ่ายค้าน ไปดูข้อเสนอ 5 ข้อกันครับ 1. ให้ทบทวนถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลครั้งนี้ 2. ให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งได้รวบรวมเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลตามมารยาททางการเมือง 3. ให้โหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคที่ได้อันดับหนึ่ง 4. ให้โหวตสนับสนุนกระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชน และ 5. ถ้าพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้ ให้พรรคเพื่อไทยใช้สิทธิ์ในการเป็นพรรคอันดับสองรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาลและนำนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนมาผลักดันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไป หรือแล้วแต่พรรคจะใช้ดุลพินิจเป็นอย่างอื่น เป็น 5 ข้อเสนอที่ลึกซึ้งทีเดียวครับ ไม่เชี่ยวชาญการเมืองจริง ไม่มีทางเขียนข้อเสนอที่ซับซ้อนในการแสดงท่าทีแบบนี้ได้ โดยเฉพาะข้อ 3 ที่เข้ากันไม่ได้เลยกับข้อ 1 FC กลุ่มนี้เก่งครับ วางเพื่อไทยไว้เหนือทุกพรรคการเมือง สปิริตสูงครับ แต่หลังฉากเป็นคนละเรื่องครับ กะกินรวบ เป็นเรื่องยากมากครับที่ก้าวไกลจะล็อบบี้สวกว่า 60 คนให้ช่วยโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ฉะนั้นการที่เพื่อไทยโหวตให้พิธาเป็นนายกจะได้ใจสีส้มไปเต็มๆ แต่ผลลัพธ์คือสิ่งที่ต่างออกไป เพื่อไทยรู้ดีอยู่แล้ว เสียงสนับสนุนพิธาเป็นนายกนั้นไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐสภา การวางหมากถอยออกมาจากก้าวไกลและเริ่มจัดตั้งรัฐบาลในฐานะพรรคอันดับสองคือแผนที่วางไว้ตั้งแต่ต้น ที่มีข่าวว่าเริ่มได้กลิ่นตุตุก้าวไกลจะกลายเป็นพรรคฝ่ายค้าน มันถูกกำหนดตั้งแต่หลังรู้ผลเลือกตั้งแล้ว FC เพื่อไทยกลุ่มนี้มาช่วยโยนหินถามทางถึงหน้าพรรคให้ทบทวนถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลในครั้งนี้แต่ช่วยโหวตให้พิธาเป็นนายกเป็นทางออกที่ลงตัวที่สุดถูกด่าน้อยที่สุดใครจะบอกว่าทรยศหักหลังก็ไม่ได้เพราะก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลเองไม่ได้ สอดคล้องกับเกินเดินสายพบปะผู้คนของว่าที่คณะรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้รับเสียงตอบรับสักเท่าไหร่โดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจที่มีคำถามว่าพัฒนาหรือหายนะ เช่นสิริกัญญาตันสกุลว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแสดงวิสัยทัศน์ตามตำราเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นแต่ประสบการณ์เชิงบริหารยังไม่มี วิสัยทัศน์จึงขาดขาดเกินเกิน ตัวตึงก้าวไกลอย่างอมรัตน์โชคประมินกุลก็สร้างปัญหาให้พรรคห่างจากการจัดตั้งรัฐบาลไปเรื่อยๆ รู้อยู่แล้วว่ามาตรา 112 คือจุดตายของก้าวไกลแต่กลับเอามาตอกย้ำให้เห็นถึงเป้าหมายที่แท้จริงของก้าวไกลว่าไม่เคยลดราวาศอกแม้แต่นิดเดียวอมรัตน์โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กข้อความว่า มาตรา 112 ที่ครอบคลุมถึงพระสยามเทวาธิราชด้วยหรือเปล่า คิดว่าคนโพสต์มีทัศนคติกับสถาบันพระมหากษัตริย์และมาตรา 112 อย่างไรครับ เอาพระสยามเทวาธิราชมาล้อเล่นการเมือง พระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อห้ามกันไม่ได้แต่พระสยามเทวาธิราชมีที่มาที่ไปและผูกโยงกับความเป็นไทย สยามตอนต้นรัตนโกสินทร์วุดหวิดจะกลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งตะวันตกอยู่หลายครั้งแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชดำริว่าเมืองไทยนี้มีเหตุการณ์หวิดหวิดจะต้องเสียอิสรภาพมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่เผอิญมีเหตุให้รอดพ้นภัยมาได้เสมอชลอยจะมีเทพยดาองค์ใดองค์หนึ่งที่คอยพิทักษ์รักษาไว้ จึงเห็นสมควรจะทำรูปเทพองค์นั้นขึ้นถวายสักการะบูชา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่หนึ่งในช่างสิบหมู่ทรงปั้นรูปเทพองค์นั้นขึ้นแล้วหล่อด้วยทองทั้งองค์ ทรงถวายพระนามว่าพระสยามเทวาธิราช คนไม่เชื่อก็มองว่าเป็นแค่ทองคำหล่อมิได้มีความสำคัญต่อบ้านเมืองแต่อย่างใดคนที่เชื่อก็รู้ครับว่าเป็นทองคำหล่อมีมูลค่าทางจิตใจเหลือขนานับเป็นศูนย์รวมจิตใจยามที่ประเทศมีปัญหาไร้ซึ่งทางออกจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ หากประชาชนส่วนใหญ่มีจิตใจทำเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ปัญหาจะทุเลาเบาบางลง แต่เมื่อไหร่ที่ประชาชนคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่สุด จะทำอะไรก็ได้ ไม่สนใจชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ การเสียสมดุลจะบังเกิดขึ้น สุดท้ายจะกลายเป็นประชาชนที่ไร้ราก ฉะนั้นฝากไปถึงก้าวไกล ใช่สวจะมองแค่เรื่องแก้หรือไม่แก้มาตรา 112 อย่างเดียว ท่าทีที่ไม่เป็นมิตรและก้าวร้าวต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำกันมาต่อเนื่อง เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่สวจะยกมือเลือกหรือไม่เลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับนักธุรกิจนักลงทุนที่เริ่มกลัวว่าหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะก่อปัญหาเรื่องต้นทุนจนไม่อาจจะสู้ประเทศเพื่อนบ้านได้ อ่านโพสต์ของนันทิวัฒน์สามารถ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ เรื่องแก๊งออฟโฟแล้วอดคิดไม่ได้ สภาพการการเมืองไทยตอนนี้ยังอยู่ในขั้นยัน เป็นช่วงของการต่อรองว่าผลประโยชน์และความได้เปรียบทางการเมืองของนักการเมือง จะจบยังไงปล่อยวางไว้ก่อน น่าเป็นห่วงต่อแนวความคิดของกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกอ้างว่าเป็นมวลชนของคนก้าวหน้า นิยมความรุนแรง ชอบการข่มขู่ ขยันลงถนน แถมชื่นชมแนวคิด พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงลูก ไม่ถือเป็นบุญคุณที่ต้องตอบแทน ไม่ต้องนับถือผู้อาวุโสกว่า ด้วยการเรียกขาน ลุงป้าน้าอา ให้ใช้สรรพนามคุณผมแทน ประการสำคัญ ปลุกระดมต่อต้านให้ยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ที่ใช้ปกป้องสถาบัน อยากสะท้อนพัฒนาทางการเมืองไทยในเวลานี้ คล้ายๆกับเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นในจีน ในยุคของการปฏิวัติวัฒนธรรมจีน มีกลุ่มบุคคลภายในคอมมิวนิสต์จีน ที่พยายามจะยึดอำนาจในการนำพรรคคอมมิวนิสต์จีน และพยายามทำลายล้างคู่แข่งทางการเมือง กลุ่มนี้ประกอบด้วย เชียงชิง เมียของประธานเหมาเจ๋อตุง ชางชุนเชียว เย่าเหวินหยวน และหวังหงเหวิน และถูกเรียกว่าแก๊งออฟโฟ หนึ่งหญิงสามชาย เหมือนหรือคล้ายกับเมืองไทยไหม ในช่วงปี 1966 ถึง 1976 แก๊ง 4 คนของจีน ได้ตั้งกลุ่มเยาวชนเรดการ์ดที่มุ่งมั่นทำลายระบบความเชื่อเดิมๆของจีน ทำลายแนวคิดทุนนิยม หรือเลิกระบบครอบครัว ให้เยาวชนเลสการ์ดตรวจสอบพ่อแม่ ลากพ่อแม่เอาแห่ประจานกลางเมืองในข้อหา เป็นนายทุนจักรวรรดินิยม รวมทั้งเติ้งเสี่ยวผิง ที่ถือว่าเป็นศัตรูทางการเมือง เป็นตัวแทนของการพัฒนาจีนให้ทันสมัย แต่สุดท้าย แก๊งออฟโฟก็ถูกกำจัดและติดคุก ผู้นำแนวคิดทุนนิยมคือเติ้งเสี่ยวผิง ได้กลับเข้ามามีอำนาจ และพัฒนาประเทศจีนด้วยนโยบายที่ทันสมัย ฟื้นฟูจีนกลับสู่วัฒนธรรมดั้งเดิม อะไรที่มันสุดโต่งไปไม่รอดหรอก ฝืนธรรมชาติ วันนี้เราเผชิญกับนักการเมืองสุดโต่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่สุดท้ายแล้ว พระสยามเทวาธิราชยังคงคุ้มครองให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอมบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost